จะถามว่าจะทำยังไงให้เสียใจน้อยที่สุดค่ะ ถ้าเขาบอกเลิกกับเรา
หนึ่งหาแฟนใหม่ทันทีเลย ใครเอาครับตบมือครับ คำตอบคืออย่านะเพราะจะเจอคนห่วยๆเหมือนเดิม เพราะว่าเวลาตอนรีบมีมันจะได้เจอของดีไหมไม่ดีครับเพราะฉะนั้นอีตอนอกหักอันดับแรกก็คืออย่ารีบมีแฟนใหม่เอาเราเราถามผู้ชายดีกว่าถ้าวันหนึ่งน้องพบว่าเพื่อนผู้หญิงของน้องนั้นโดนเพื่อนผู้ชายสลัดรักน้องจะช่วยเหลือเธอได้ยังไงบ้าง
ก็ปลอบใจครับคอยอยู่เป็นเพื่อนข้างๆครับ
แล้วทำไงต่อ ทำไงต่ออีกครับ
ครับเราก็อยู่ดูแลเขาให้ให้ดีที่สุดอะครับจนกว่าเขาจะหายเสียใจหรือ จนกว่าเขา
โอเคครับอ่าโอเคครับ
จะดีขึ้น
ขอบคุณครับ พอใช้ได้ไหมถ้าเกิดเรามีเพื่อนผู้ชายที่แสนดีสักคนหนึ่งช่วยปลอบใจเรา ดีไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีเพื่อนผู้ชายคนนั้นเขาก็จะช่วยอะไรฟังเราพูดโน่นพูดนี่ในที่สุดเราก็จะผ่านไปได้น้องๆจำไหมครับไอ้ช่วงเนี้ยเวลาพวกนี้มันใช้เวลาประมาณไม่เกินหกเดือนหรอก เวลาผ่านไปแล้วก็บอกเออไปได้สักได้ก็ดีแต่ตอนช่วงหกเดือนแรกเนี่ยมันจะฆ่ากันตายจริงไหมคือยุคนี้น้องๆวัยรุ่นเป็นยุคของความสับสน ถามว่าทำไมสับสนเพราะว่าน้องอยู่ในยุคซึ่งเป็นวัตถุนิยมคนรุ่นก่อนน้องเนี่ยเขาจะขายของถูกไหมเขาก็บอกว่าเออ โทรทัศน์รุ่นใหม่ดีกว่ารุ่นเก่าไหมดีกว่าไหมครับจนเรามีความรู้สึกว่าของใหม่น่าจะดีของเก่าถูกต้องไหม ต่อมาเวลาน้องทำคอมพิวเตอร์น้องทำโปรแกรมกันบ้างไหม ทำถ้าเกิดกลัวไอ้ที่เราทำไว้มันจะหายต้องทำไงวะ save เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า backup ใช่ไหม ถูกไหมครับต้องมีสำรองใช่ไหม ผมใช้ภาษาไทยสำรองใช่ไหมฮะน้องมีอะไรต้องมีสำรองอยู่เรื่อยเลยถูกไหมครับงั้นคนเดี๋ยวนี้จึงชอบมีสำรองเข้าใจไหมครับ ถูกไหมเพราะนั้นนี่ก็คืออัตราที่มันเกิดกิ๊กเกิดสำรองเกิดการเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ผมเคยเจอนะครับ เด็กผู้หญิงคนเดินมาหาผมอายุยี่สิบสาม คุณหมอขาหนูสับสนทำไงคะแฟนที่คบกันมาห้าปีบอกเลิกค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลยเลยถามเขาว่าทำไมเลิกอ่ะเขาบอกว่าคุณไม่คิดจะมีอะไรใหม่ๆบ้างเหรอชีวิตจะอยู่กับผมจำเจขนาดนี้เลยเหรอไม่ลองไปดูอะไรใหม่ๆก่อนถ้าไม่ดีก็กลับมาอยู่กันใหม่ เออ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมองแบบนี้ว่าถ้าเกิดว่าเขาไปเนี่ยเราต้องนั่งมองว่านี่ไม่ใช่เราหมดชีวิตไปกับคนคนนี้นะถูกต้องไหมครับแต่ชีวิตเรากำลังจะเริ่มต้นใหม่ถูกต้องไหมครับ ต้องตอบอันนั้นให้ได้ว่าเราได้โอกาสซึ่งจะเริ่มต้นใหม่อีกแล้วในครั้งชีวิตซึ่งอาจจะรัก return กับเขา หรือเราจะรอเวลาเพื่อที่จะให้รักครั้งใหม่มาถูกต้องไหมครับ ถามว่าทำไมต้องรัก return กับรักครั้งใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคู่บุญคู่วาสนาของน้องแล้ว บางช่วงชะตากรรมมา มันก็ต้องจากไปชั่วคราว แต่ถ้าเกิดมันเป็นคู่กรรม หมดกรรมซะ เราก็จะมีคู่บุญมาถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนั้นเนี่ยตอนจะนอนให้ตั้งจิตอธิษฐาน บอกว่าถ้าคนนี้เป็นคู่ของเรา ก็ขอให้กลับมาพบกันใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็ขอให้ไปดีนะ เพื่อที่เราจะได้มีคนดีๆเข้ามาใหม่ นี่คือวิธีการคิดในดีๆครับ ที่น้องๆจะต้องฝึกเรียนรู้ เพราะปัจจุบันนั้นสังคมสื่อสารในทางบวกหรือทางลบครับ ทางลบเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกเรียนรู้ที่จะเผชิญสถานการณ์ โดยคิดในทางบวกทุก ๆ เรื่องเข้าใจไหมครับ อะไรก็ตามที่มันหลุดลอยไปนั่นไม่ใช่สุดท้ายในชีวิต
รักคืออะไร